PUBGMOBILE อัปเดตใหม่ต่อเนื่องทุกเดือนตลอดทั้งปี ใครหัดเล่นฝึกเล่น หรืออยากคุมปืนเก่งๆ ก็แนะนำเลยครับ เห็นว่าเอ้ยทำไมผมยิงคมจังคือโหมดนี้เนี่ยมันช่วยให้ยิงคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมไม่ยอมให้เราใส่เกราะ นั่นแหละ มีตัวอีกแล้วเนี่ยมันจะมาเอา airdrop กันอ่ะ ไอ้นี่ลากหัวไอ้นี่ลากหัวแค่นั้นแหละปืนใน airdrop บอกแล้วปืนใน airdrop มันแรงต้องไปฟาร์มใน airdrop ก่อนค่อยมาสู้กับพี่นะ โหมดที่ทำให้ทุกคนเล่นเกมยิงปืนเก่งขึ้นจะเป็นโหมดที่จะทำให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับสามารถพัฒนาฝีมือได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หัดเล่นใหม่จะเป็นการฝึก gyro และเทคนิคต่างๆมากมายนะครับก็ขอแนะนำโหมดนี้เลยครับ ตบมืออะไรก่อน ตบมืออะไรก่อนยังไม่ขึ้นอะไรเลยตบมืออะไรก่อนก็จะเป็นโหมดนี้นะผมนี่ครับนี่โหมด Aftermath แผนที่ Livik ครับซึ่งโหมดนี้นะครับก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับอัปเกรดอุปกรณ์เพื่อคว้าชัยชนะครับผม จริงๆไม่รู้หรอกอ่านเฉยๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะมารีวิวโหมดนี้ครับผมแต่ก็ย้ำนะว่าจะหัดเล่นหรือเป็นผู้เล่นใหม่หรืออยากจะเก่งขึ้นเร็วๆอะไรเงี้ยแนะนำโหมดนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้กับผู้ชมฟังแล้วกันนะครับมา
A few moments later.
ก่อนจะรีวิวขอใส่ก่อนแล้วกันจะได้แบบไม่ต้องงงนะครับผม บนบ้าน ลูกซองแค่นั้นแหละลูกซองแค่นั้นแหละครับผมไปเกิดใหม่เลยนะจ๊ะอย่างแรกที่แนะนำสำหรับโหมดนี้นะครับผมก็คือเรื่องของการอัปเกรดปืนนั่นเองครับไม่ว่าคุณผู้ชมนะครับจะไปบ้านหลังไหนก็แล้วผมไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังนี้หลังนี้หลังนี้หรือว่าหลังนี้แถวๆนี้นะครับผมที่เราได้ปืนมานะครับผมเราสามารถอัปเกรดปืนได้ครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นไอเทมที่สามารถอัปเกรดปืนได้ก็คือไอเทมตัวนี้ครับผม นี่ครับเราสามารถอัปเกรดได้2เลเวลครับผมเราอยากเพิ่ม damage ปืนไหนเนี่ยก็อัปเกรดได้ปืนนั้นนะครับผมเช่นผมจะอัปเกรดปืนชาร์จวิกเตอร์แล้วกันอัปเกรดไป1เลเวลก็คือได้ damage มา 10% นะครับผม2เลเวลปั๊บ ก็จะได้ damage มา 20% นะครับ แล้วก็หาอัปเกรดอย่างอื่นด้วยนะครับผมเมื่อกี้ airdrop ลงใช่ไหมเดี๋ยวหาก่อนทางไหนขอให้ไม่ไกลเถอะสาธุเฮ้ย airdrop ใกล้ๆสวยครับผมไปแล้วจ้าเห็น airdrop ไม่ได้ปืนที่โหดที่สุดก็คือปืนใน airdrop ครับผมนี่ใครยิงหลังอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะโหโล่งๆอย่างนี้น่าจะโดนเล็งอยู่แน่นอนไม่มีใครเอาเฮ้ยปืนอะไรเนี่ยอักสวยครับผมซึ่งขอเพิ่มเติมนิดนึงนะใครที่เอาปืนจากใน airdrop เนี่ยผมเราสามารถอัปเกรดปืนได้3เลเวลนะครับย้ำว่า3เลเวลนะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่สามารถอัปเกรดได้เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์อัปเกรดนะผมเดี๋ยวไปหาซื้อก่อน เดี๋ยวขอหาที่ตู้ซื้อก่อนนี่เจอตู้ซื้อละ ไม่รู้ตังค์พอไหมนะจะซื้ออย่างเดียวตอนนี้ปืนใน airdrop คือปืนที่ตึงที่สุดแล้วอย่าเพิ่งยิงมาหรอ เฮ้ยเรามีที่อัปเกรดอีกหนึ่งนี่หว่าเดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วกันเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน ใช้ไป นี่ครับเราจะใช้อาร์คซุนเลยนะบอกเลยว่าโคตรแรงปืนใน airdrop ในทางซ้ายเนี่ย บนบ้าน ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ เจอละ ทำอะไรอะ แค่นั้นแหละแค่เลเวล1ก็โคตรแรงแล้วอะยิงแป๊บเดียวร่วงอะเกิดเดี๋ยวอัพเลเวล3เลยแล้วกัน นี่ซื้อเทียบอัปเกรดได้ครับผมอ้าวมีตังค์แค่นี้เองเหรอโหนึกว่าจะมีเยอะนะอัปเกรดได้อีก1อัปเกรดไป ช่องมาร์ไปเลเวล2แล้วเอาง่ายเลยคือปืนใน airdrop อัปเกรดได้3เลเวลส่วนปืนที่อยู่ในบ้านทั่วๆไปเนี่ยก็จะอัปเกรดได้2เลเวลนะครับเผื่อใครที่มาเล่นเนี่ยแล้วงงนะบอกอุ้ยมีคนอันนี้ไม่ขี่รถว่ะอันนี้ไม่ขี่รถมาว่ะมันน่าจะไปเอา airdrop นะเพราะว่าปืนในเกมเนี่ย airdrop น่าจะแรงสุดละ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ปืนใน airdrop มีผมคนเดียวก็พอแล้วเฮ้ยแถวนี้มีตัวอีก เฮ้ยเดี๋ยวที่อัปเกรดแล้วเว้ยเฮ้ยบอกเลยโคตรตึงสวยครับผมอัปเกรดไป เรียบร้อยตัวโอ้โหเกือบ ผมบอกแล้วปืนใน airdrop มันแรงมันแรงนี่และอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมยังไม่ได้บอกนะ เราสามารถอัปเกรดปืนได้แล้วและเรายังสามารถอัปเกรดเกราะของเราได้ด้วยนะผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใส่เกราะ3อยู่นะแต่ว่าไม่เชิงว่าเราใส่เกราะ3แล้วมันถึกตอนนี้นะ เราต้องใส่ไอ้ตัวนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนี่ครับเกราะอัลลอยนะครับผมถ้าเราใส่เข้าไปครับผมกดตรงนี้ก็ได้ใส่มันเข้าไปปุ๊บ นี่ครับผมแล้วก็มันก็จะใส่เกราะจากด้านหน้าเราอุ้ยตัวเฉย ไอ้นี่ไม่ยอมให้เราใส่เกราะ นั่นแหละ มีตัวอีกแล้วเนี่ยมันจะมาเอา airdrop กันอ่ะ ไอ้นี่ลากหัวไอ้นี่ลากหัวแค่นั้นแหละปืนใน airdrop บอกแล้วปืนใน airdrop มันแรงต้องไปฟาร์มใน airdrop ก่อนค่อยมาสู้กับพี่นะตอนนี้ผมใส่เกราะ3แต่ว่ายังไม่ใส่อะไรนะเขาเรียกว่าแบบที่ใส่หน้าอกอะตอนนี้คือการ damage มา 10% ละใส่ไปปุ๊บอีกหนึ่งอัน มวบก็ให้กัน damage 20% แล้วครับใส่ได้3อันกัน damage ไป 30% ครับผมโคตรตึงโคตรหนาปืนก็แรงตัวก็หนา ตัว เฮ้ยโอ้ยปืนใน airdrop มันแรงจริงยิงแป๊บๆก็ตายและอย่างที่3ครับผมที่จะมารีวิวในโหมดนี้นะครับก็คือขวดน้ำ stamina ครับซึ่งไอ้ขวดน้ำ stamina นะผมตอนที่เรากินเนี่ยครับผม มันก็จะมีหลอด stamina เด้งขึ้นมาครับผมเป็นสีฟ้าๆนะผมอ่ะหมดเร็วมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวทำให้มันเต็มก่อนปึ๊บกินเข้าไป ดื่มน้ำเข้าไปดื่มเข้าไปดื่มเข้าไปอีก ซึ่งถ้าเรามีไอ้น้ำ stamina ตอนที่เรามีหลอด stamina เนี่ยอะไรอย่างงี้นะครับเราจะแบบว่าอะไรว่าเพิ่มความถึกไปด้วยนะผมสมมติว่าเราอยู่นอกวงอะไรเงี้ยเห็นปะ stamina ลด HP เด้งขึ้นนะผมก็จะเพิ่มความถึกของเราไปด้วยนะครับนี่ต้องมารีวิวด้วยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเอ้ยกินดื่มแล้วได้อะไรอะไรเงี้ยผมก็ได้ความถึกได้ความยืนนานนะผมแบบไม่ต้องเสียเวลาพันยาอะไรอย่างงี้นะฮะเอ้ยวงมาต้องรีบเข้าวงแล้ว ข้างหน้ามีคนสองคนเลยวะ ซ้าย ปืน airdrop มันแรงบอกแล้วพี่น้องเมื่อกี้ผมลืมพูดเลยผมพูดเรื่องน้ำ stamina เลยใช่ไหมก็พูดถึงเรื่องการพันยาด้วยนะครับซึ่งในการพันยาในโหมดนี้เนี่ยก็จะพันยาได้เร็วขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้า fight ดวล fight ได้ง่ายขึ้นนะครับผม
A few moments later.
เฮ้ย โดดลงนี้ก็โดดลงนี้ เดี๋ยวเฮ้ยอย่าผมน้อยอย่าผมน้อย จุกเอา stamina เดินติดเฉย โอ้โห และหลายๆคนนะครับเห็นว่าเอ้ยทำไมผมยิงคม
It is showtime.
จังทำไมผมยิงโดนคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยคือโหมดนี้เนี่ยมันช่วยให้ยิงคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมตอนที่เรายิงนะครับผมเป้าของเราเนี่ยมันช่วยให้เรา
Let's fight together.
เล็ง
Let's fight together.
ด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาคู่ต่อสู้ก่อนเป็นตัวอย่าง คนนั้นใช่ไหมเห็นปะเป้าสีแดง มันตัดก่อนอ่ะเอางี้ผมจะตัดแยกแล้วกันนี่ครับคุณผู้ชมตอนที่เรากดยิงนะครับผมมันจะมีระบบช่วยเล็งให้อัตโนมัตินะครับเหมือนเป้าอ่ะจะพยายามเล็งตัวให้นะครับผมในขณะที่เรายิงนะ หรือว่าเราจะสโคปก็แล้วแต่นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมกดยิงปุ๊บก็คือพยายามเล็งตัวศัตรูให้อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับผมคือสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ โอ้โหเยอะเกินตรงนี้เยอะเกินใจเย็นสิพวกนาย ปืนรอเลยแล้วกันมาดิ เฮ้ยโอ้โหเยอะเกิน ลัดก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยเอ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 ้ย บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์วางตรงนี้ไม่ได้ไอ้บ้าโอ้โหกูก็ลืมว่ามันวางบังเกอร์วางในบ้านไม่ได้นะเพื่อนๆไปวางนะ มาอธิบายตอนที่ตายนี่แหละมาถ้าหากว่าเรามากับเพื่อนนะครับผมเราสามารถชุบกันได้นะครับซึ่งการที่เราจะชุบนะครับมันก็จะมีอยู่2กรณีนะหนึ่งก็คือชุบหอเรียกกลับเนี่ยผมเนี่ยครับไอคอนสีเขียวๆตัวนี้ครับผมสามารถชุบเพื่อนได้นะครับผมแล้วก็ชุบที่ร้านค้านะครับผมเห็นปะรูปรถเข็นนะครับก็สามารถชุบเพื่อนได้เช่นกันนะครับผม
A few moments later.
I'm recalling a teammate.
โอเค เพื่อนมาชุบละเรามาช่วยแล้วเพื่อนช่วยเบอร์หนึ่งเลยกันเบอร์หนึ่งใจบุญเราก็ต้องช่วยนายช่วยข้าเหรอเปล่าช่วยรัดแฮ่เล่นเองตบเอง เฮ้ยโอ้โหมันจะขึ้นมาเอาหลังเลยวะ มาดิ กล้าสู้เปล่า แค่นั้นแหละ ผมไม่แน่ใจว่าผมตั้งบังเกอร์ให้คุณผู้ชมดูหรือยังนะซึ่งในโหมดนี้เนี่ยมันก็มีบังเกอร์ให้กับ คุณผู้ชมด้วยนะแบบว่าตั้งกันบังเกอร์ให้แบบกันกระสุนอะไรเงี้ยเนี่ยแบบที่โล่งๆเนี่ยสามารถตั้งบังเกอร์ได้ครับผมตอนนี้ผมไม่มีบังเกอร์แล้วต้องหนีก่อนเฮ้ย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 บังเกอร์ไม่มีเอาระเบิดควันไปก่อนเลยแล้วกัน
Help!
เฮ้ยนั่นไง แค่นั้นแหละ บังเกอร์ก็สำคัญอยู่เนาะบังเกอร์ก็สำคัญอยู่เนาะเอาบังเกอร์ก่อนเนาะ
Help!
เรามาแล้วเพื่อนโอ้โหไม่เนาะโล่งๆอย่างนี้จะไหวเปล่า
Please recall me.
เราชุบแน่นอน แค่นั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดน โอ้โห โอ้ ยมันมาทั้ง3คนเลยอะ มาขนาดนี้มึงเอาเธอยิง โหเกินก็จะแบบยิงปึ๊บแล้วก็แบบไปชุบเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เยอะเกินและสุดท้ายครับผมใครที่อยากจะได้ชุดตัวนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเกมแล้วก็เข้าเกมมารับชุดนี้ได้เลยครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับเล่น5เกมครับผมก็จะแจกหมวกครับผมแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยติด top 5-7 เกมคุณผู้ชมก็จะได้ชุดสีเหลืองๆชุดนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าฟรีนะครับโอ้โหอันนี้รีวิวหัวรีวิวชุดไปแล้วนะลืมพูดชื่อกิจกรรมเลยนะกิจกรรมนี้ชื่อว่าแจกไอเทมจากแอนิเมชันโบบอยบอยนะครับผมก็สามารถมาเล่นได้มาร่วมสนุกกันได้ครับผมออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 7 โมงเช้าครับผมนี่ใครสายการ์ตูนสายอนิเมะสายตัวเล็กน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ก็สามารถชมได้เลยครับผมแต่ว่าผมเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าเกมแล้วมารับชุดตัวนี้มากๆเลยครับเพราะว่าชุดตัวนี้ฟรีแล้วก็สวยด้วยนะครับผม แจมนะได้นะได้นะ